ขอบพระคุณที่ให้เราได้ดูแลและให้บริการ รถพยาบาลไทยอินเตอร์แอมบูเลนซ์พร้อมที่จะให้บริการตลอดเวลานะครับ 24 ชั่วโมง โดยรายละเอียดมีดังนี้นะครับ ให้บริการรับส่งผู้ป่วยจากบ้านส่งตรวจตามโรงพยาบาล รับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลส่งกลับเพื่อพักฟื้นที่บ้านนะครับ รับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลส่งต่อต่างจังหวัดตามสิทธิ์ รับผู้ป่วยจากสนามบินนะครับ งาน อีเวนต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น standby งานคอนเสิร์ต นะครับ งานกองถ่ายทำละคร งานกีฬา งานสอนปฐมพยาบาลนะครับ ด้วยทีมงานเฉพาะทางของเรานะครับ อุปกรณ์บนรถนะครับ อุปกรณ์การช่วยเหลือเราก็จะมีเครื่องช่วยหายใจนะครับ เป็น ventilator เครื่องควบคุมให้สารน้ำทางหลอดเลือด นะครับ เครื่องวัดความดันบนรถ เครื่องดูดเสมหะนะครับ เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัตินะครับ ออกซิเจนนะครับ ของเราให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ สอบถามที่เบอร์ 028102095 หรือเบอร์ 0982615951 นะครับ รวดเร็วปลอดภัยและใส่ใจในการบริการ นะครับนัดหมายและจองคิวได้ตามเบอร์โทรดังกล่าวนะครับ หรือว่าจะติดตามผลงานได้ทางเว็บไซต์นะครับ www.thaiinter-ambulance.com ขอบคุณและพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงครับ